เย้ เย้ ทำเพื่อ มึง ทำ เพื่อ เพื่ออะไร เอามาดิ มาดิครับ มาดิครับ มาดิ มาดิ เอามา โดน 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 ทุกคนครับ ระวังนะครับ ไอ้นี่มันบ้า ไอ้เนี่ย มันบ้า อย่าไปคุยกับมัน อย่าไปยุ่งกับมัน มันบ้า ไอ้เนี่ย ทุกคนระวังนะครับ ฮะ ฮะ อะไรนะ อยากให้ต่อยมัน โอ้ ได้ อร่อย เฮ้ย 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 โคตรดีอะ โคตรดีอะ เฮ้ย คือแม่งโคตรดีอะ จริง โอ้โห โคตรดี โคตร โอ้โห